สำบายดีพี่น้องสุผู้สุคนครับ พบกันพ้อกันอีกคือเก่าครับผมกับทางช่องเพชร หนองด่าน channel กับแนวทางหวยลาวยุคใหม่ครับผม <coughs> งวดวันจันทร์ที่5มิถุนายนพ.ศ. 2566ครับผม ทางช่องเพชร หนองด่าน channel ได้คำนวณตัวเลข สูตรใหม่มา ฝากพี่ฝากน้องพ่อใหญ่แม่ใหญ่ผู้ลุงแม่ป้า คือเก่าครับผมให้ลองนำไปพิจารณาเบิ่งครับผม สำหรับแนวทางของหวยลาวเฮาเนาะครับเนาะ <coughs> สำหรับสถิติ งวดที่ผ่านมาก็บ่เข้าครับผมต้องขออภัยกัน ได้แค่เสียวเนาะครับเนาะเสียวนี้งวดนี้จะลองคำนวณ สูตรใหม่ครับผมลองคำนวณสูตร3มือ <coughs> นี่ครับผม งวดที่ออกไปเมื่อคืนนี้ครับผม รางวัลที่ออกก็คือ211556คือเลขล่างเป็นเลข15นะครับเนาะ15คือเลขล่าง56คือเลขบนทางช่องเฮาได้แค่ <coughs> เสียวครับผมต้องขออภัยกัน คือคำนวณได้มาแบบนี้ก็นำเสนอแบบนี้ครับผมของเพิ่นมี56แต่ของเฮามี57ครับผม <laughs> ต้องขออภัยกันครับผมได้แค่เสียวเนาะครับเนาะ ส่วน15เฮาก็บ่มี เลขวิ่งบ่เข้าเลยครับผมต้องขออภัยกัน มีใกล้เคียงแต่57ครับของเพิ่นออก56ของเฮาออก57เนาะครับเนาะ อ่ะขออภัยกันครับผมอ่ะว่ากันไหม คืออะไรจะเกิดก็เกิดได้เนาะครับเนาะเพราะว่าเพิ่นออกอยู่พุ่นเฮาคำนวณอยู่พี่ <laughs> นะครับเนาะอ่ะว่ากันไหมสำหรับงวดต่อไปครับผม <coughs> นี่ก็ได้คำนวณตัวเลขมาฝากพ่อใหญ่แม่ใหญ่เฮาแล้วก็ ให้ลองนำไปพิจารณาเบิ่งครับผม ว่ามันจะ มีหรือบ่มีครับผมอ่ะชุด2ตัวบนคู่แรกครับผมสำหรับงวดวันจันทร์ที่5มิถุนายนที่สิมาถึงครับผม <coughs> 15 82 63ครับผม5 4 0 7ครับผมอ่ะนี่คือชุด2ตัวบนนะครับเนาะให้ลองนำไปพิจารณาเบิ่งครับผม สิมีตัวใดถูกใจบ่ครับผม หรือคันบ่แน่ใจบ่ถูกใจก็ <coughs> บ่ทันได้ลองเสี่ยงโชคก็ได้ครับผม สำหรับ <coughs> แนวทางหวยลาวเป็นไปได้หมดครับ เราบ่สามารถจะล่วงรู้ว่าเพิ่นจะเอาตัวใดมาออกเนาะครับเนาะ ถ้ารู้ก็คงจะบ่ได้ เฮ็ดออกมาตามสูตรหลายคู่ปานนี้เนาะครับเนาะ ว่ากันไป แต่ทางช่องเฮาก็ นำเสนอเป็นแค่เพียงแนวทางเท่านั้นครับผมแนวทางหวยลาวนะครับเนาะ <coughs> เพราะว่าบ่ฮู้ว่าเพิ่นจะเอาตัวใดมาออก <coughs> คำนวณตามสูตรนะครับเนาะ แต่ทีนี้ก็มาชุด2ตัวล่าง นี่ตัวใดแน่ครับผม4 7 0 3 3 4 1 8แล้วก็52ครับผม นี่คือ ชุด2ตัวล่างเนาะครับเนาะ <coughs> ชุดเลขล่างนี่ก็ชุดบนชุดล่างครับผม สำหรับชุด3ตัวตด3ตัวตดนะครับเนาะ มากันไปครับผม4 7 0 1 5 2ครับผม7 6 3ครับผม นี่จุด3ตัวเนาะครับเนาะให้ลองนำไปพิจารณาเบิ่งครับผมถ้าถูกใจตัวใดก็ <coughs> ลองเสี่ยงโชคได้ครับผม แต่ว่าก็ให้เล่นแบบมีสติเนาะครับเนาะเพราะว่า เล่นไปพ่อรุ่น อย่าจะไปหวังรวยครับผม เพราะว่า บ่มีผู้ใดรู้ หวังแต่สิเอาเพิ่นบางครั้งมันก็บ่คือความเกิดคืองวดที่ผ่านมาครับผมหลุดเทละเต็ม <laughs> บางครั้งชุดล่างไปลอยออกบน บางนานๆที่ลอยมาออกได้3ตัวพวกนี้บ่ไกลก็มีครับผมเป็นไปได้หมดครับ ตาม ประสบการณ์ที่ผ่านมาแล้วครับเนาะการทำหวยนี่บ่แน่นอนครับผม <coughs> ทีนี้ก็ถึงคิว สำคัญครับเลขวิ่งบนล่างครับผมสามารถนำไปประกอบการเสี่ยงโชคได้ทั้งบนทั้งล่างครับผมสมัครตัวใดเนาะครับเนาะ แต่วันนี้บอกว่าเลขวิ่งมาแน่นอนครับผม 70 ครับผมนี่คือเลขวิ่งครับผม สำหรับงวดนี้คงจะ นำมาฝากพี่น้อง สมาชิกเข้า จำนี่เนาะครับเนาะ ทีนี้ก็ทางช่องเฮาจะ วงกลมไว้ให้ครับผมสำหรับ ชุด2ตัวบนนะครับเนาะ ขอวงไว้ที่ 07 15นะครับเนาะ ส่วนชุด3ตัวขอวงไว้ที่763 3ตัวตดนะครับ แล้วก็ <coughs> ชุด2ตัวล่าง2ตัวล่างขอวงไว้ที่52 34แล้วก็47ครับผม สำหรับเลขวิ่งขอติ๊กไว้ที่57นะครับเนาะ สำหรับคลิปนี้คงจะพบกันพ้อกันแค่นี้ครับผมพบพ้อกันในคลิปหน้า โชคดีโชคมาน้องกันทุกคนครับผมขอบพระคุณหลายๆสำหรับการติดตามรับชมเป็นกำลังแรงใจ <coughs> ผู้ใดเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ถึกใจเข้ามารับชมใหม่เนาะครับเนาะ ช่วยเป็นกำลังแรงใจโดยการกดติดตามอย่าลืมกดรูปกระดิ่งเพื่อจะได้รับการแจ้งเตือนคลิปใหม่จากทางช่องเฮาครับผมพบกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ